สวัสดีครับ ตกปลากับ TKP นะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านผมเองนะครับ ที เค พี Fishing Shop ดอนเมืองนะครับ อยู่หน้าปากซอย 36 ถนนเวฬุวนารามนะครับ หลังวัดไผ่เขียว ดอนเมืองครับ วันนี้มีความรู้นะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ มาแนะนำเพื่อนนักตกปลานะครับ ให้ได้รู้จักกับเจ้ารอก Shimano นะครับ Sienna นะครับ ในตระกูลต่างๆนะครับ Shimano Sienna นะครับ ผลิตออกมานานแล้วแต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นปี 2016 แล้วก็ไล่มานะครับ อย่างตัวนี้นะครับ Shimano Sienna ปี 2016 นะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ระบุรหัสท้ายของรอกมานะครับ จะรหัสท้ายของรอกมาในกล่องไม่ระบุ แต่ว่าที่ spool ของรอกนะครับ จะระบุมาเป็น Sienna ตระกูล FE นะครับ ตัวนี้ผลิตมาปี 2016 นะครับ และต่อมานะครับ ก็จะเป็น Sienna SP นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะคล้ายกันนะครับ และ Shimano HD นะครับ ตัวนี้นะครับ และก็จะมี Shimano XG อีกตัวหนึ่งนะครับ Shimano XG เนี่ยจะเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่สีนะครับ แต่ว่าตัว XG เนี่ยผมไม่มีที่ร้านนะครับ คือหมดไปซะก่อนนะครับ แล้วก็เป็น Shimano Sienna RE นะครับ ตัวที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยก็คือจะเป็น Shimano Sienna RE นะครับ ตัวนี้ซึ่ง RE ก็คือ Shimano เบรกท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกท้ายนะครับ มีนะครับ เบอร์ 1,000 นะครับ 2,500 และ 4,000 นะครับ ลูกปืน 2 ตลับนะครับ มีลูกปืน one way 1 ตลับนะครับ แล้วก็มีลูกปืนที่ตัวเฟืองนะครับ อีก 1 ตลับนะครับ ส่วน Shimano Sienna RE นะครับ โมลูกปืนได้นะครับ เพิ่มได้ 3 ตลับนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ซ้ายขวานะครับ ลูกปืนซ้ายขวาใส่ได้2ตลับ แล้วก็ลูกปืนที่ line roller อีก1ตลับนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรหัส RE นะครับผม หลายๆคนเพื่อนๆนักตกปลาหลายๆคนสงสัยว่าแล้วทำไมรหัสมันเยอะนะครับ ผมได้คุยนะครับ คือผม เริ่มแรกเลยเนี่ยสงสัยก่อนว่าเอ๊ะทำไมรหัสมันออกมาเยอะจังนะครับ ก็เลยได้โทรปรึกษากับน้องตูนนะครับที่ Eastern นะครับ บริษัท Eastern นะครับ ก็ขอบคุณน้องตูนด้วยนะครับ ที่ช่วยกันไขปริศนานะครับ ของรหัสรอกนะครับ ในตระกูล Sienna นะครับ สรุปแล้วก็คือว่านะครับ รอกในตระกูล Sienna เนี่ย ผลิตออกมาเนี่ยคือสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าต่างกันแค่ สีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพื่อไม่ให้เพื่อนนักตกปลา หรือว่าคลายสงสัยเพื่อนนักตกปลานะครับ ก็คือว่า รอกตระกูล SHIMANO SIENNA ไม่ว่าจะเป็น Sienna FE ไม่ว่าจะเป็น Sienna SP ไม่ว่าจะเป็น Sienna HD หรือ Sienna XG นะครับ ก็คือว่า มันเป็นแบบนี้ครับ นอกจาก RE นะ RE นี่คือเป็นรหัสตายตัวของเขาอยู่แล้ว อันนี้ไม่นับกันนะครับผม ตระกูล Sienna FE ตัว body จะเป็นสีดำ lucite นะครับผม สเปคเบอร์ 1000 เบอร์ 2,000 เบอร์ 4,000 จะเหมือนกันหมดนะครับ ในตระกูลที่ลงท้าย แต่ว่าแตกต่างแค่สี ทำไมถึงแตกต่างกันที่สี เพราะว่าสีนะครับ ตัวเนี้ย เป็นสเปคที่ส่งขายที่ออสเตรเลียทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้คุยกับน้องตูนเขาแล้วนะครับ แต่ว่าที่มันรหัสลงท้ายที่มันไม่เหมือนเนี่ย คือแล้วแต่ผู้ผลิต หรือว่าตัวแทนจำหน่ายในประเทศนะครับ เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยมันเป็นทวีปนะครับผม คือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะอยู่จังหวัดหนึ่งแต่ว่าเขาก็ใหญ่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นว่า ผมต้องการสีขาว เนี่ยครับ ผมต้องการสีขาว ผมก็มี volume ผลิตสีขาวของผมออกมานะครับ จะกี่ตัวกี่ตัวก็แล้วแต่ตามที่บริษัท เขารับนะครับ ก็จะเป็นรหัส HD นะครับ ส่วนอีก เจ้าหนึ่งตัวแทนจำหน่ายเจ้าหนึ่งอยากได้สีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน lucite นะครับ ถ้าเป็นรหัส SP ก็คือว่า ก็ตาม volume เหมือนกันนะครับ ก็คืออยากได้เท่าไหร่ก็ตาม volume เหมือนกัน ส่วนตัว XG นี่ก็จะเหมือนกันอีกนะครับ แต่ว่าต่างกันที่สีตัว body จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นสีบรอนซ์คล้ายๆกับตัว Next Safe นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะ ตัวนี้นะครับผม Shimano Sienna XG จะ body เดียวกับ Shimano Nexave นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีนี้นะครับ สีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์แต่ว่า spool จะเป็นสีนี้นะครับ spool จะเป็น Sienna นะครับอันนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ส่วนเบอร์ที่ผลิตนะครับ ก็จะมี 1,000 2,500 และ 4,000 เหมือนเดิมครับ จะมีอยู่3 ขนาดนะครับ ไม่รวมตัว Nexave อันนี้ Nexave นี่คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างสีว่า Shimano Sienna XG จะเป็นสีนี้นะครับ สีบรอนซ์นี้นะ จะได้ไม่สับสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกปืนเหมือนกันก็คือลูกปืน2ตลับนะครับ มีลูกปืนวันเวย์1ตลับ แล้วก็ลูกปืนประคองเฟืองอีก1ตลับนะครับ ส่วนรอก Shimano Sienna นะครับ ในตระกูล Sienna นะครับ ที่ไม่ใช่เบรกท้ายนะครับ จะโมลูกปืนได้3ตลับ อันดับแรกๆเลยก็คือ3ตลับก็คือว่า ตัวประคองเฟือง1ตลับนะครับ แล้วก็ ตัว ประคองเฟืองซ้ายขวาอีกข้างละ1ตลับ ประคอง pinion gear กับ drive gear นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยหลักๆแล้วโมได้3ตลับเหมือนกัน ส่วนลูกปืน line roller นะครับ ขนาดเนี่ย ผมทำการสั่งอยู่นะครับ ไม่รู้จะได้เข้ามาไหม ถ้าเกิดมีขนาดที่ตรงกับตัว line roller ก็จะเป็นเท่ากับว่าในตระกูล Shimano Sienna ตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นมา ที่เป็นเบรกหน้าทั้งหมดนะครับ จะโมลูกปืนได้ทั้งหมด 4 ลูกนะครับ เดี๋ยว รอขนาดลูกปืนที่ผมสั่งเข้ามาก่อนนะครับผมว่ามีไหมนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ตัวบูทลูกปืนเก่าเนี่ยมันจะมีเดือยออกมานะครับ ซึ่ง มันต้อง บากแบ่งร่องนะครับ อันนี้เป็นทางเชิงเทคนิค ที่ผมได้ดูแล้วก็นะครับได้คุยกับทางน้องตูนที่อีสเทิร์นเขาด้วยนะครับก็เป็นอันนี้เป็นความรู้นะครับ ความรู้ของเพื่อนๆนักตกปลา แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า สีแล้วแต่ชอบนะครับ บางร้านก็อาจจะมีไม่ครบทุกสีนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนักตกปลาเลือกหาเลือกซื้อกันนะครับ ส่วน เพื่อนนักตกปลาที่หาซื้อสีที่ชอบไม่ได้ แล้วทางร้านผมมีเนี่ย สนใจก็สั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้าน TKP Fishing Shop ดอนเมืองนะครับ โทร ID Line 0619498239 นะครับ ถ้าชอบคุยก็โทรมา ถ้าชอบพิมพ์ก็ไลน์มานะครับ ส่วนเพื่อนๆนักตกปลานะครับที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ต้องการส่งด่วนนะครับก็มีม้าด่วนก็คือน้องสมเกียรตินะครับที่ไปทำคลิปกับผมบ่อยๆนะครับ เป็นม้าด่วนให้ผมนะครับก็คือ ใครใจร้อนอยากได้ไวก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นการนำเสนอรอก เขาเรียกว่าแล้วแต่สเปคไม่เหมือนกันก็จะมีเปรียบมวยนะครับร่วมค่ายนะครับก็คือจะมี Sienna มีคาตาน่าออกมาใหม่นะครับแล้วก็มี Next Safe เรามาดูว่าสเปคแต่ละตัวเป็นยังไงตัวไหนคุ้มเงินกับเพื่อนๆนักตกปลาที่สุดนะครับ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณครับ